เป็กกี้เปิดใจแต่งงานกับลูกชายเพื่อนโชคดีที่ได้มาเป็นสามีค่ะ เรียกได้ว่าความรักของทั้งคู่โรแมนติกและลงเอยมากๆค่ะ แต่งงานกันแล้วเซอร์ไพรส์กลางท้องยุโรปดาราสาว ตลกตัวแม่คุณเป็กกี้ ก่อนหน้าเจ้าตัวลงภาพวินาทีแห่งความประทับใจนะคะ เมื่อแฟนหนุ่มที่อายุห่างถึง 13 ปีอย่างฐากูรขอแต่งงานระหว่างที่กำลังเที่ยวอยู่ที่ประเทศออสเตรียค่ะ ซึ่งจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็รวม 4 ปีแล้ว ก็สิ้นสุดการรอคอยล่าสุดสาวเป็กกี้ได้ควงแฟนหนุ่มรุ่นน้องอายุ 13 ปี ที่คบหากันถือฤกษ์งามเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2565 เข้าสู่ประตูวิวาห์ค่ะ งานนี้หลายคนก็สงสัยเอ๊ะ จับไปประเด็นที่ว่าทั้งคู่นั้นท้องหรือไม่ เพราะว่าทำไมถึงรีบแต่งงานนี้สาวเป็กกี้ออกมาชี้แจงทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมกันนี้เคลียร์ถึงประเด็นนี้ค่ะ ผ่านทางรายการโต๊ะหนูแหม่มประเด็นที่ว่าโดนเมาส์กินลูกชายเพื่อน สาวเป็กกี้บอกว่าคือเป็กเนี่ยรู้จักคุณแม่ฐากูรมาก่อนเป็นเรื่องจริง เขาเป็นผู้ใหญ่ที่เราเคารพแหละ คุณนายเขาก็จะมีธุรกิจนู่นนี่เยอะ และตอนนั้นเองเป็กก็มีแบบอยากจะทำธุรกิจทำความสะอาด เปิดกิจการแม่บ้าน แล้วก็ส่งตามคอนโด แล้วก็คุยกับเขา ระหว่างที่คุยกับเขาก็มีวันหนึ่งเวลาที่เขามาเนี่ยก็จะเป็นการ present เกี่ยวกับเรื่องลูก คุยจนแบบว่าเฮ้ยเรารู้สึกว่าคุณน้อยเขามีลูกอยู่3คนนะ เขาก็จะมักพูดเสมอเลยว่าลูกคนนั้นประเสริฐดีเลิศรักครอบครัว ลูกเขาโตก็ทำงานบริษัทยาดีมาก คือลูกคนเล็กก็เป็นคนดีอะไรแบบเนี้ย เราก็ฟังแบบเนี้ยมาเป็นหมื่นเป็นล้านครั้ง จนหลังๆมาไม่อยากฟังแล้วแหละ เรื่องที่เขาบอกว่าลูกเขาดี ฟังผ่านผ่านหูแล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง เขาเองก็ตามให้ลูกมารับ ฐากูรเองก็ได้ทักมาคุย จนทิ้งระยะเวลามาหลายเดือน และทางเป็กกี้ก็ยังโสดไม่มีใครก็เลยลองเข้าไปดู โดยครั้งแรกที่เจอไม่ได้ถามเรื่องอายุด้วย ก็คือที่ส่งเขาก็ไม่คิดว่าจะเด็กมากนะ แล้วก็ได้มีโอกาสไปเดทไปกินข้าว คบแต่งงานจนถึงปัจจุบันนี้ มันก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีความเข้าใจและก็น่ารักจริงๆแหละค่ะ